ผมอยู่ทางนี้พ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ สบายดี
คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงน้องขวัญมากครับอีกไม่นานจะกลับไปแล้วครับ
เอาคิดถึงทุกคนครับ น้องขวัญไม่ต้องเป็นห่วงครับเดี๋ยวดูแลแฟนน้องขวัญให้ครับ
คิดถึงคนทางบ้านครับคิดถึงคนที่รอครับอยู่นี่สบายดีครับอยู่ดีกินดีครับพุงโพแล้วครับอ้วนครับ
อย่าตัดสินคนแค่ภายนอกเพราะสิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่ฉันเป็น So far away forever
ครับคิดถึงบ้านมากครับคิดถึงพ่อแม่ครับคิดถึงคนที่รอด้วยครับหวังว่าคงรอได้ครับรักเธอเสมอครับ
ครับเดี๋ยวกลับแล้ว คิดถึงพ่อแม่ครับ
ครับคิดถึงทุกคนทางบ้านนะครับถึงพ่อแม่คิดถึงพ่นครับ ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะกล้องสบายดีไม่ต้องเป็นห่วง
ทุกคนทางบ้านมีความสุขดีนะครับผมก็มีความสุขดีครับ เราจะกลับไปครับ
คิดถึงป๋ากับแม่นะครับแล้วก็คิดถึงน้องตุ๊กติ้งครับดูแลตัวเองดีๆด้วยครับ
คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ครับเดี๋ยวสักครู่ผมได้กลับครับ
สบายดีครับ อีกประมาณ2 เดือนก็ได้กลับแล้วครับ ครับนะครับผมสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงนะ คิดถึงนะ ครับ
แม่ครับคิดถึงแม่อยู่นี่สบายดีครับ
คิดถึงคนทางบ้านครับอีกไม่นานก็ได้กลับแล้วครับ
คิดถึงคนทางบ้านครับ ขอให้พ่อแม่ดูแลสุขภาพด้วยครับ
ครับแม่ครับคิดถึงนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันครับ
คิดถึงมิวนะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอยู่ที่นี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะสบายดี ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆแล้วกัน
ผมสบายดีครับไม่ต้องเป็นห่วงผมรักพ่อแม่นะครับ
ครับสบายดีครับ ครับสบายดีครับไม่ต้องเป็นห่วง
แม่ครับ ได้รับนะครับนาฬิกาครับสวยมากครับผมครับ
ฝากถึงคนทางบ้านนะครับอยู่นี่ ผมก็สบายดีครับไม่ต้องเป็นห่วงแล้วฝากดูแลหมิวด้วยนะครับกับหลานสู้ต่อไปครับ
สวัสดีครับแม่ครับผมน้ำหนักขึ้นแล้วครับ อ้วนแล้วครับ
ครับนะครับผมก็สบายดีเหมือนเดิมครับให้รอเขาหน่อยนะ
ครับสำหรับผมครับก็อดีตอยู่ที่บ้านครับปัจจุบันอยู่ที่นี่ครับแต่อนาคตก็ยังมืดตึ๊บครับ
ครับผมอยู่ทางนี้พ่อแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ
ครับถึงพ่อแม่นะครับไม่ต้องเป็นห่วงครับอยู่ที่นี่สบายดี
ครับผมคิดถึงบ้านนะครับอีกไม่นานคงได้กลับแล้ว ผมอยู่นี่สบายดีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
คิดถึงทุกคนนะครับอยู่นี่สบายดี ขึ้นเราเจอกันครับ
คิดถึงคนทั้งบ้านมากครับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับอยู่ดีกินดีครับ
คิดถึงพ่อกับแม่และทุกคนที่บ้านมากครับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับลูกสบายดีครับ
รักพ่อครับรักแม่ครับรักน้องครับรักคนรอเลยครับ
อยู่นี่สบายดีทางบ้านสบายดีไหมครับ
ครับ คิดถึงพ่อกับแม่มากครับแต่ลูกอยู่ที่นี่สบายดีพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงกำลังใจเกินร้อยครับ
ก็ยังสบายดีเหมือนเดิมครับไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากครับ Rock Never Lie ครับ Close your eye and pray for Park ครับ
สบายดีครับอยู่ดีมีแฮง
สบายดีครับพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่ที่นี่อยู่ดีกินดีครับ
ครับคิดถึงคนที่อยู่ทางบ้านครับไม่ต้องเป็นห่วงครับคิดถึงคนที่รอครับ
ครับรักพ่อกับแม่มากครับหวังว่าวันแม่ปีนี้คงจะได้กลับไปไหว้แม่ครับ
ครับพ่อครับแม่ครับผมอยู่นี่สบายดีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
พ่อครับแม่ครับผมคิดถึงมากเลยครับอยู่ที่นี่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ อยู่ดีกินดีตลอดครับ
ครับ รักพ่อและแม่นะครับปีนี้ก็ขอให้แม่มีความสุขนะครับและรักคนที่รอด้วยครับก้อยครับครับ
รักพ่อรักแม่ครับ สุขสันต์วันแม่ครับ
รักทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็วันแม่นี้ขอให้แม่มีความสุขนะครับก็หวังจะกลับไปไหว้แม่นะครับครับ
คิดถึงแม่นะครับรักแม่มากสุดในโลกเลย วันแม่นี้ผมอยากจะกลับไปกราบตีนแม่ครับ
ครับวันแม่ปีนี้ขอให้แม่พักผ่อนบ้างนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วย และส่วนคนที่รอนั้น ขอพูดสั้นๆนะ I have you only one
ก็คิดถึงแฟนนะครับ รอจดหมายครบ100 ฉบับเมื่อไหร่ค่อยกลับนะ
คิดถึงพ่อคิดถึงแม่นะครับ แม่ปีนี้ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
สวัสดีแม่ครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีนะคนรอเจ้าจุ๊บ รักนะดูแลตัวเองดีๆนะ นี่ครับ